สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม The Payakorn ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมกัน เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน The Payakorn ด้วยนะคะ อย่างคลิปนี้ขอสักพันไลค์ค่ะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาของชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันได้เลยค่ะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ ดาวพฤหัสได้ย้ายมาเป็นราชาโชคอยู่ในราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวราศีตุลจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ทำให้มีลาภมีผลจากดาวพฤหัส แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญในเดือนนี้ของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์ ดาวประจำตัวของคุณเองจะย้ายออกจากการเป็นมรณะแล้วนะคะ แปลว่าชีวิตจะพ้นเคราะห์พ้นภัย ถ้าคุณป่วยก็จะหายป่วย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงก่อนหน้านี้ไร้พลังกายพลังใจก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณกำลังจะย้ายเข้าสู่เรือนสุภาซึ่งแปลว่าชาวตุลกำลังจะได้พบความสุขความเจริญความสมหวังที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนดาวอื่นๆที่เหลือจะโคจรในเดือนพฤษภาคมอย่างไรและส่งผลกับชาวราศีตุลยังไงบ้างเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเริ่มที่ดาวพุธก่อนเลยค่ะ เพราะว่าดาวพุธเดินถอยหลังในช่วงต้นเดือนและจะย้ายกลับมาเดินปกติในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ค่ะ ดาวพุธเขาเป็นตัวแทนของการเจรจาสื่อสารสัญญา เมื่อเดินผิดปกติแบบนี้ แปลว่าชาวตุลคุณมีเกณฑ์ได้พบปะร่วมสังคมกับคนที่คุยไม่รู้เรื่อง หรือการสื่อสารอาจจะเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันกับคุณและผู้สื่อสารด้วยค่ะ เอกสารสัญญาก็อาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาด ได้เลื่อนหรือติดขัด หรือช้ากว่ากำหนดได้ค่ะ ดังนั้นการทำสัญญาอะไรควรพ้นวันที่ หก พฤษภาไปก่อนจะดีที่สุดค่ะ ต่อไปในช่วงของวันที่ สี่ พฤษภาคม จะมีดาวศุกร์ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน ก็คือดาวศุกร์จะย้ายมาจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะในดวงชะตาของคุณ ดังนั้นเมื่อดาววาสนาอย่างดาวศุกร์และดาวประจำตัวของชาวราศีตุลย้ายออกจากการเป็นมรณะก็นับว่าชีวิตของคุณพ้นขีดอันตรายพ้นเคราะห์พ้นภัยแล้วค่ะ จากนี้ต่อไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆเข้าสู่ตัวคุณมากขึ้น พอดาวศุกร์ย้ายเข้าภพสุภะก็จะหมายถึงมีความสำเร็จความรุ่งเรือง มีชื่อเสียงเกียรติยศ ก็แปลว่าคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับนับถือในวงการงานของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ และมีมาตรฐานที่เป็นนิจค่อนข้างอ่อนกำลัง แปลว่าชาวตุลอยู่ดีๆจะรู้สึกขี้เกียจเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบตัวขึ้นมา และระวังเรื่องการเสียเงินไปกับการซื้อความสุขหรือการใช้จ่ายแบบขาดสติในช่วงนี้ค่ะ ในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายไปเป็นมรณะโคจรร่วมกับดาวมฤตยู ดังนั้นอยากแนะนำให้ระวังเรื่องฟืนไฟ ระบบไฟ เรื่องความร้อน รวมถึงอุปกรณ์สื่อสารเครื่องคอมพิวเตอร์ต้องใช้ทำมาหากิน อาจจะเกิดปัญหาเสียหายข้อมูลหายได้ ดังนั้นระวังให้ดีนะคะในช่วงนี้ แต่ก็มีข้อดีค่ะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนราพะมาอยู่ดาวเรือนมรณะแบบนี้แปลว่าลัคนาราศีตุลคุณมีเกณฑ์ได้รับมรดก ได้รับเงินประกันภัย เงินที่เกิดมาจากความเสียหาย หากใครที่ทำงานเกี่ยวกับสูญเสีย เช่นงานประกันงานที่ปรึกษาจะมีมุมที่ดีในเดือนนี้ค่ะในช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม จุดนี้ถือเป็นไฮไลท์ประจำเดือนสำหรับชาวราศีตุลเลยค่ะ เพราะว่าดาวพระเกตุจะย้ายจากการเป็นวินาศ ถือว่าที่ผ่านมาการคิดมากคิดเยอะ ความวิตกกังวล ความเครียด ความกดดันทั้งหลาย หรือเหตุของปัญหาเหล่านี้จะทุเลาเบาบางลง ปัญหาต่างๆแก้ไขไปได้ค่ะ และหลังวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวพระเกตุย้ายไปเป็นลาภะในดวงชะตาก็ถือว่าบุญกุศลจะหนุนส่งให้ชาวตุล หากใครที่ก่อนหน้านี้สะสมบุญทำบุญสะสมมา ช่วงหลังจากนี้บุญที่คุณเคยสะสมมาจะแสดงออกกับคุณแล้วค่ะ คิดหวังสิ่งใดลงมือทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ชีวิตจะราบรื่นขึ้น แล้วชาวราศีตุลก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ คุณจะมีเกณฑ์ได้ลาภลอย มีโชคดีแบบฟลุกๆเข้ามา หรือไปไหว้พระขอพรที่ใดก็มีเกณฑ์สมหวังตามที่ขอเอาไว้ค่ะ ในช่วงของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ดาวศุกร์จะย้ายไปเป็นราชาโชคในราศีกรกฎ ตรงนี้ด้วยวันที่เกือบจะสิ้นเดือนพอดีก็ส่งผลดีให้ในเดือนถัดไป และส่งผลดีในด้านใดเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่หมอจะมาแปลให้ฟังอีกทีนะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีตุลเรามาสรุปความหมายของการโคจรของดาวเป็นข้อๆกันดีกว่า เริ่มต้นเรื่องงานนะคะ เรื่องงานของชาวราศีตุลเนื่องจากดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนการงานของคุณในช่วงวันที่ สิบ พฤษภาคม ชาวตุลจะทำให้คุณในช่วงนี้รู้สึกขี้เกียจเบื่อหน่าย แต่เกณฑ์ดวงดาวจะบังคับให้คุณต้องขยันทำงาน อาจจะถูกหัวหน้าบีบหรืออย่างไรก็ตาม การที่ดาวอังคารมาอยู่เรือนการงานแบบนี้เป็นเรื่องที่ดี ก็คือการงานจะทำให้คุณเกิดรายได้ จะได้รับผลประโยชน์จากการทำงาน และจะได้รับงานมากขึ้น เงินก็จะมากขึ้น สำหรับบางคนนะคะ คุณอาจจะมีไอเดียด้านธุรกิจ หรืออาจจะอยากเปลี่ยนงาน แต่ก็อยากให้รอก่อนค่ะ เพราะเดือนพฤษภานี้ยังไม่เหมาะกับการขยับเปลี่ยนงานหรือลงทุนอะไร รอให้พ้น สามสิบ พฤษภาคมไปก่อน ดาวพระศุกร์จะย้ายมาเป็นราชาโชคในเรือนการงาน ซึ่งโคจรร่วมกับดาวอังคารเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดังนั้นเมื่อดาววาสนาของคุณมีมาตรฐานที่ดีเป็นราชาโชค ก็จะถือว่าอะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาจะคลี่คลาย มีเกณฑ์สมหวังสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังได้ง่ายค่ะ มาถึงในเรื่องของการเงินและโชคลาภกันบ้าง ดาวศุกร์ยังเป็นมรณะ ดังนั้นเลยมองว่าภาระค่าใช้จ่ายยังกระทบคุณอยู่ แต่ด้วยดาวการเงินของคุณไปโคจรในเรือนการงาน การงานจะทำให้คุณเกิดเงินที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าคุณทำธุรกิจการค้าก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะได้กำไรที่ดีค่ะและดาวพฤหัสยังทำมุมฉากมาที่ดาวการเงินด้วย จะยิ่งส่งผลดีด้านการเงิน หรือแปลว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินจากผู้ใหญ่ เพราะคุณเป็นลัคนาราศีที่ดวงเฮงมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือด้านการเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่มีคู่หน้าที่รับผิดชอบไม่มีเวลาให้กันหรือเป็นช่วงที่ช่วยกันทำมาหากินอาจจะไม่ได้หวานกัน แต่ช่วยทำมาหากินไปก็จะดีค่ะสำหรับคนโสดดาวพฤหัสย้ายมะเร็งมีโอกาสได้เจอคนดีๆคนที่ถูกใจ ยิ่งก่อน สิบห้า พฤษภาคมจะเป็นช่วงที่คุณเสน่ห์แรงอาจจะได้พบรักหรือพบคนถูกใจก็ได้ค่ะเรื่องสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังนะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพมรณะระวังเหตุ ในเรื่องของฟืนไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าสื่อสาร อุปกรณ์ทำมาหากินที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์สื่อสาร เช่นมือถือ คอมพิวเตอร์ มีโอกาสเสียหายข้อมูลหาย หรืออุปกรณ์เหล่านี้อาจจะถูกขโมย ดังนั้นคุณควรจะป้องกันรอบคอบระมัดระวังไว้ดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังภาวะความเครียด ภาวะทำงานหนักนอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวราศีตุลสำหรับเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่คุณมีความผ่อนคลายในเรื่องของปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงาน ปัญหาการเงิน แล้วก็เป็นเดือนที่คุณพ้นเคราะห์กรรม ชีวิตกำลังจะดีขึ้นนับตั้งแต่นี้ไปค่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ